ค่ะท่านอาจารย์คะสำหรับ
อ่าฮะ
วันนี้คำถามก็อาจจะสืบเนื่องกับสิ่งที่ คนต้องการกันทั้งนั้นเลยนะคะไม่ต้องการเหนื่อย
อืม
อยากมีลาภ <laughs> ลาภลอย บางคนนี่โอ้ยเวลาถูกลอตเตอรี่นะคะบางทีถูกแค่เลขท้ายสองตัวเนี่ยดีใจมากเลยชีวิตมีลาภบังเอิญดิฉันเนี่ยไปเปิดหนังสือ
อ่าฮะ อืม อืม
ปฐมธรรมพุทธวจนะเล่มนี้ค่ะเห็นหัวข้อแล้ว
อืม
ตกใจมากเลยลาภสักการะนี่เป็นอันตรายแม้แต่กระทั่งพระอรหันต์
อืม
ก็เลยอยากจะหยิบยกเอาประเด็นนี้มากราบเรียนถามท่าน เพราะว่าเห็นปีใหม่คนก็อยากได้ลาภกันดิฉันก็อยากได้นะคะ
อืมอืม
มันไม่ดีหรอคะลาภสักการะเนี่ยค่ะ มันก็ง่ายดีนะคะ
เออก็ดีอยู่นะ เป็นแต่เพียงว่าเราต้อง อยู่กับมันด้วยปัญญาไง ก็เหมือนกับพุทธเจ้าก็บอกเหตุปัจจัยของการได้มาซึ่งลาภ ว่าถ้าเธอต้องการได้มาซึ่งลาภหรือโภคะอันใหญ่เนี่ยต้องเป็นผู้ที่ให้ทานจำแนกแจกทาน หรือต้องการได้มาซึ่งเกียรติศักดิ์อันใหญ่เนี่ยก็คือต้องฝึกละความตระหนี่ ขณะที่เราจำแนกแจกทานแล้วเรา เราละความตระหนี่เนี่ยการละความตระหนี่จะเป็นตัวให้ได้มาซึ่งเกียรติศักดิ์อันใหญ่ ส่วนตัวที่เราจำแนกแจกทานเนี่ยจะเป็นเหตุให้ได้มาซึ่งโภคะอันใหญ่ พระเจ้าก็สอนให้เราเนี่ย ได้มาซึ่งโภคะเหมือนกัน บอกว่าเวลาเธอ ทำมาหาเลี้ยงชีพเนี่ย ให้รายรับเนี่ยท่วมรายจ่ายเข้าไว้นะอย่าให้รายจ่ายท่วมรายรับ แสดงว่าพระเจ้าก็ต้องการให้ เราทุกคนมีรายรับมากกว่ารายจ่าย ใช่ไหม แต่พระองค์ก็เตือนไว้ในความเป็นฆราวาสชั้นเลิศ ว่า ไอ้ โภคทรัพย์ที่เราบริโภคอยู่เนี่ย เธอต้องไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น ไม่กำหนัด คือไม่ไม่หลงกับมัน ไม่มัวเมากับมันนะ มีปัญญาเห็นโทษด้วยนะ และมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก แล้วเราต้องเห็นรู้จักความเสื่อมของมันความไม่เที่ยงของมัน และมีปัญญาเป็นอุบายเครื่องออกไปพ้นจากสิ่งเหล่านั้นคือการละความเพลินในสิ่งนั้น แต่ก็บริโภคมันได้
ค่ะ ท่านอาจารย์เลยอธิบายไปยาวเลยนะคะแต่ดิฉันจะสรุปในส่วนที่ดิฉันตั้งคำถามท่าน
อือฮึ อ่าฮะ
บอกว่าไม่ดีเหรอคะลาภเนี่ยแล้วท่านก็บอกว่าก็ดีถ้ารู้จักใช้ด้วยปัญญา
กำลังจะวกมา
อ๋อค่ะขอประทานโทษค่ะ
อันนี้คือคือเพราะว่าเดี๋ยวโยมจะ ถ้าเราพูดถึงความอันตรายของลาภสักการะอย่างเดียว ความเป็นฆราวาสก็รู้สึกอ้าวแล้ว สรุปแล้วพุทธเจ้าไม่ได้สอนเรื่องการให้ได้มาซึ่งโภคะเหรอ
ค่ะ
สอนอยู่ กำลังจะบอกไล่ตั้งแต่ว่าพุทธเจ้าเนี่ยสอนสอนให้ได้มาซึ่งการได้โภคะและได้มาได้ยังไง และอยู่กับมันยังไง แต่โภคะต่างๆเหล่านี้ พุทธเจ้าบอกมันจะเป็นอันตรายแม้แต่กับพระอรหันต์ เพราะเพราะอะไร แล้ว ภายใต้ความเป็นพระอรหันต์หรือพระอริยบุคคลก็ต้องเป็นผู้ที่ได้มาซึ่งเอกลาภปัจจัยตามเหตุปัจจัยที่ตนเองได้สร้างมาแต่อดีต แล้วจะอยู่กับมันยังไง โอ้มันหลายแง่มากนะ
ค่ะ
อ่า นั่นถ้าเป็นนักบวชเนี่ย สิ่งเหล่านี้ มันจะขวางกั้นมรรคผล นะ เพราะนักบวชเนี่ยเป็นผู้ที่ ออกจากเรือนมาบวชไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนแล้วเป็นคนที่ละทรัพย์สมบัติกองสมบัติต่างๆญาติพี่น้องทั้งหลาย เพื่อมาแสวงหาความพ้นทุกข์เพื่อให้บรรพชานั้นเนี่ยมันเป็นโอกาสว่างในการที่จะประพฤติปฏิบัติ พระองค์จึงบอกว่าลาภสักการะและเสียงเยินยอเนี่ยเป็นอันตรายที่ทารุณแสบเผ็ด หยาบคายต่อการบรรลุพระนิพพาน อันเป็นธรรมเกษมจากโยคะไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ก็ในเมื่อ เรากำลังจะละความผูกพันในโลกแต่เราดันไปพอใจ สิ่งที่โลกเขายึดติดอยู่แล้วมันจะหลุดพ้นได้ยังไง มันจึงเป็นปฏิปักษ์ต่อกันแบบเต็มที่เลย แต่ขณะเดียวกันผู้ประพฤติปฏิบัติก็ต้องมีเอกลาภปัจจัยพระองค์ก็บอกพระองค์เนี่ย เป็นผู้มีลาภสักการะและเสียงเยินยอมากที่สุดเลย อ่ะและจะทำจิตยังไง พระองค์จึงบอกว่าอันหนึ่ง ลาภสักการะและเสียงเยินยออันเกิดขึ้นแล้วจะต้องไม่มาห่อหุ้มอยู่ที่จิตของเธอ เพราะนั้นเวลาเรา ได้มาซึ่งเอกลาภปัจจัยชื่อเสียงกิตยศต่างๆเนี่ยเราอย่าเอาจิตเข้าไปผูกพันกับมัน ส่วนพระศาสดาวางจิตอย่างไร พระศาสดาวางจิตว่า พระองค์เคยตั้งจิตไว้ในธรรมใด เมื่อพระองค์ได้รับสักการะและเสียงเยินยอนั้นแล้วพระองค์ก็กลับไปตั้งจิตไว้ในธรรมนั้นเหมือนเดิม เช่นว่าพระองค์เคยใช้วิหารธรรมคืออานาปานสติ จากนั้นแล้วก็ไปผัสสะกับลาภสักการะและเสียงเยินยอ รับแล้วก็วางไว้แล้วก็เอาจิตมาอยู่กับวิหารธรรมเหมือนเดิมง่ายๆแค่นี้เองอ่า พอเข้าใจนะ
<laughs> ก็อันนี้คือถ้าท่านตอบมาอย่างนี้นี่ดิฉันต้องลารายการเลยนะคะเนี่ย <laughs> คงต้องขออนุญาตที่ที่จะ
คือครบถ้วนหมดแล้ว
ใช่ค่ะกลับเรียนถามท่านให้ละเอียดยิบย่อยเข้าไปอีกคือสรุปว่า ถ้าเป็นเราเราท่านท่านธรรมดาเนี่ย จริงๆแล้วลาภสักการะที่อยากได้กันอยู่จะว่าไปก็เป็นสิ่งที่ดีแน่นอนถูกไหมคะแต่ว่า
ใช่
ยิ่งเราเป็นคนธรรมดาไม่ใช่เป็นผู้ที่มีธรรมเนี่ยยิ่งต้องระวัง
อ่าฮะ
กับการอยู่ด้วยกับสิ่งเหล่านี้
ใช่
ต้องอยู่ด้วยปัญญาแล้วพระพุทธองค์ ละเอียดมากเลยนะคะสอนด้วยว่าวิธีจะได้มาซึ่งสิ่งเหล่านี้แปลว่าลาภนี่ไม่ได้ลอยมาจากคนอื่นสิคะท่านในความหมายของพระพุทธองค์อะค่ะ
อ่า ฮะ ก็ มันมันก็มีทั้งสองอย่างว่าลอยมาจากคนอื่นก็ได้เพราะเหตุปัจจัยเก่า หรือว่าเหตุปัจจัยใหม่ผัสสะใหม่กรรมใหม่ที่เราสร้าง
งั้นรบกวนท่านช่วยทบทวนอีกนิดหนึ่งได้ไหมคะว่าพระพุทธองค์ได้ตรัสสอนวิธีได้มาซึ่ง
อ่า
ซึ่งเอกลาภปัจจัยใช่ไหมคะเอกลาภปัจจัยนี่หมายถึงลาภเหมือนกันถูกไหมคะ
อ่าฮะ ถูกต้อง
ได้อย่างไรนะคะท่านคะ
ก็ เหตุปัจจัยเช่นเรื่องการให้ทาน
ค่ะ
เรื่องการรักษาศีล
ค่ะ
นะการทำสมาธิ
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นการสร้างเหตุปัจจัยของการได้มาซึ่งเอกลาภปัจจัยทั้งสิ้น
นะคะมีศีลสมาธิปัญญา
นะฮะ
แต่ว่าท่านบอกว่า
อ่าทาน
ทานขออภัยค่ะ
ทานศีลสมาธิ
ท่านบอกว่าให้ทานเนี่ยเป็นการที่ลดความตระหนี่ของเรา
อ่าฮะ อ่า ใช่
และเป็นการจะทำให้เราได้มาซึ่ง
โภคะอันใหญ่
โภคะอันใหญ่หมายความว่า
ก็
โภคะอันใหญ่
โภคะก็เนี่ย อาหารก็เป็นโภคะ เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่มก็เป็นโภคะ บ้านก็เป็นโภคะนะ
ค่ะ
ยารักษาโรคนะ
ผลจากการของเราให้ทาน
ใช่ใช่ใช่
บางคนก็เลยบอกว่าที่ท่านพูดเนี่ยก็คือเราเอาเงินไปซื้อเนี่ย
อ่าฮะ
ก็ได้มาซึ่งสิ่งเหล่านี้แน่นอนเหมือนกันไหมคะ
อ่าฮะ การเอาเงินไปซื้อแล้วเงินจะได้มาจากไหนล่ะ
ค่ะ
หรือเงินมันลอยมาเองใช่ไหมเราก็ต้องสร้างเหตุปัจจัยของการได้มาซึ่งเงิน ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าอันนี้แหละดังนั้นเหตุปัจจัยของการได้มาซึ่ง โภคทรัพย์ต่างๆโภคะหรือโภคทรัพย์ต่างๆเนี่ยก็คือเหตุปัจจัยตรงเนี้ยหนึ่งทานมีการให้ทาน ไม่มีอะไรจะให้ไม่เป็นไรรักษาศีล รักษาศีลยังไม่ได้ไม่เป็นไรทำสมาธิไป เพราะนั้นนี่คือเหตุปัจจัย ทำสมาธินี้ได้หมดปรารถนาอะไรได้หมด รักษาศีลก็เป็นเหตุได้มาซึ่งโภคทรัพย์
นี่ก็คือวิธีที่จะได้มาตามคำสอนของพระพุทธองค์แล้วพอได้มายังสอนอีกใช่ไหมคะว่าได้มาแล้วจะใช้เขาอย่างไร
ใช่ อือฮึ ใช่
คะท่านคะ
ใช่ จะมี ที่พระองค์แบ่งทรัพย์เป็นสี่ส่วนนะว่าอันดับแรกให้เลี้ยงดูตนเองมารดาบิดาบุตรภรรยาข้าทาสกรรมกร อันอย่างที่สองทำตนให้ปลอดภัยจากอันตราย จะมีรถมีบ้านมีวัตถุเข้าของเพื่อดูแลตนเองให้อยู่รอดปลอดภัยในโลกนี้ก็ทำได้ อย่างที่สามเนี่ยแบ่งปันให้กับสังคม ช่วยเหลือสังคมช่วยชาติ อย่างที่สี่ให้แก่สมณพราหมณ์ผู้บำเพ็ญตนเพื่อการพ้นทุกข์ เพราะนั้นอันนี้คือสี่ฐานะการใช้จ่ายทรัพย์ หรือการใช้จ่ายทรัพย์แล้วเนี่ย ให้เราเนี่ย ใช้จ่ายทรัพย์อย่างไม่ยึดติดกับมัน ใช้จ่ายทรัพย์ด้วยความพอดีสมชีวิตา เลี้ยงดูตนเอง อย่าฟุ่มเฟือยเกินไปมักไปนักอย่าฝืดเคืองเกินไปนัก อย่างนี้
พระอาจารย์คะดิฉันขอถามคำถามอาจจะเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันนะคะสำหรับโลกปัจจุบันนี้โดยเฉพาะในประเทศไทยเนี่ย
อืม
ที่เหมือนกับคนรวยก็รวยรวย
อืม
คนรวยนี่จะมีทรัพย์เยอะนะคะถ้ามีที่ดินเนี่ยบางทีมีมาก มีมากชนิดที่ว่าไม่รู้จะมีไปทำไมเพราะบางทีมีก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์ในขณะที่มันก็จะมีคนอีกจำนวนมากทีเดียวไม่มีอะไรเลยที่ทำกินเนี่ยสำคัญมากสำหรับคนจน
อืม อืม
ทีนี้คนพวกนี้ถือว่าได้ทรัพย์มา แล้วใช้ทรัพย์ถูกไหมคะ
ก็อยู่ที่ว่าถูกผิดเนี่ยเขา เขาใช้ทรัพย์ของเขาเนี่ยตามฐานะที่พระเจ้าแบ่งไว้ไหม ถ้าเขาเลี้ยงดูครอบครัวตนเองบริษัทบริวารเขาได้ดีแล้วเนี่ยใช่ไหม เขาดูแลตนเองให้ปลอดภัยหรือยัง และเขารู้จักแบ่งปันหรือเปล่า อย่างนี้ นั้นถ้าเขาไปเก็บไว้เฉยๆไม่ไม่แบ่งปัน เขาก็จะไม่ได้อานิสงส์ตรงในส่วนของการแบ่งปัน
ก็อยู่ที่ว่าวิธีการจัดการอย่างไร
อ่าจัดการกับทรัพย์อย่างไร
แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ อันนี้ถ้าออกไปนอกเรื่องธรรมะนิดนึงนะคะมันก็เป็นเรื่องที่กำลังคิดว่าการกระจายทรัพยากรถ้าจะไม่ให้เกิดความ เกิดความอึดอัดของคนที่ไม่มีมันน่าที่จะจัดการได้มีประสิทธิภาพ
อืม อืม อืมก็ในครั้งพุทธกาลจะมีการ
มากยิ่งขึ้น
การแจกทานเป็นระยะระยะ คน คนรวยในครั้งพุทธกาลก็ จะมีการแจกทานเหมือนพระเจ้าเป็นพราหมณ์ชื่อเวลามะรวยมากแจกถาดเงินถาดทองเลยนะ กับคนเป็นร้อยๆเลย
แจกทานเงินทานทอง
อ่านะ
มีก็ต้องสละให้
อ่าฮะ
นะคะ
ใช่
ทีนี้ในอันนี้ในส่วนของเรื่องวิธีการใช้และของพระพุทธองค์ก็มีกำหนดว่าจะใช้อย่างไรบ้าง
อืม
ใช่ไหมคะซึ่ง ถ้าเป็น ของพวกเราปัจจุบันปัจจุบันปัจจุบันเนี่ยเข้าใจได้ง่ายนะคะว่าให้ใช้กับตัวเองก่อนใช่ไหมคะแล้วก็ให้กับคนรอบข้าง
อ่า ใช่ ใช่
แล้วถึงมาสุดท้ายก็หมายถึงทำบุญ
ใช่ใช่
แล้วก็ต้องให้อย่าใช้เกินตัว
อืม ใช่
แต่ที่น่าสนใจก็คือว่าลาภสักการะที่ท่านอาจารย์ได้พูดถึงเรื่องของ พระแม้กระทั่งพระอริยะพระอรหันต์ใช่ไหมคะ
อรหันต์ ใช่
ว่าก็ยังเป็นอันตรายที่บางคนเนี่ยอาจจะมองเห็นว่า บางคนไม่เข้าใจนะคะ
อืม
ว่าเอ๊ะทำไมพระเนี่ย อันนี้หมายถึงพระสงฆ์ในปัจจุบันนี้ด้วยว่าบางที ท่านก็มี มีข้าวของเครื่องใช้อะไรที่ เขาบอกว่าบางทีมันเกินไม่ไม่มีความจำเป็น
อ่าฮะ
อย่างเงี้ยค่ะอย่างนี้เราจะพิจารณายังไงคะท่านคะ
เออ มันก็ต้องดูว่าเอ่อ คำว่าจำเป็นเนี่ย เราพิจารณาโดยละเอียดหรือยัง เพราะว่า จำเป็นในแต่ละคนไม่เท่ากัน เจ้าของบริษัทใหญ่ๆ ก็มีความจำเป็นแบบหนึ่ง ที่จะต้องมีบริษัทมีบริวารมีอุปกรณ์ข้าวของเครื่องใช้ถ้าเราบอกไม่เห็นจำเป็นเลยแต่งานเขาเดินต่อไม่ได้ถ้าเขาไม่มีเท่านี้ อย่างนี้ เพราะฉะนั้นตัวความจำเป็นเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับภารกิจหรือเหตุปัจจัยหน้าที่หรือการใช้ชีวิตการเกี่ยวข้องของคนคนนั้นด้วย ความมีความไม่มี ถ้ามีแล้วต้องกู้หนี้ก็เริ่มจะสร้างทุกข์หรือภาระให้ตนเองละอย่างนี้ เพราะพระเจ้าก็ไม่อยากให้เรามีการกู้หนี้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องพิจารณาโดยละเอียด นั่นก็คือทุกคนต้องพิจารณาในกรอบของตนเอง ว่าตนเองเนี่ย ควรจะมีอะไรแค่ไหนอย่างไรก็คือมีตามฐานะของตนเองตามทรัพย์ของตนเองเพื่อไม่สร้างตนเองให้เดือดร้อน เพราะถ้าตนเองเดือดร้อนก็จะนำพาไปสู่สังคมเดือดร้อนด้วย นะ ทีนี้คนเราเมื่อมีทรัพย์สินเข้าของเนี่ยมักจะมีความโลภความหวงแหน พระตถาคตก็จะบอกให้มีปัญญาเพื่อ ให้เห็นสิ่งเหล่านี้ ว่ามันเป็นของเสื่อมของไม่เที่ยงแปรเปลี่ยน เพื่อว่าเวลามันแปรเปลี่ยนแล้วเนี่ยเราจะได้ ไม่เกิดความทุกข์กับมัน และดูว่าผู้เจ้าเนี่ย แบ่งลาภสักการะแล้วก็ตัวเสียงเยินยอไว้ อย่างตัวเสียงเยินยอเนี่ย เอ่ออย่างภารทวาชะ ไปแสดงฤทธิ์ในเมือง โอ้เกิดเสียงเยินยอขึ้นมามากมายเก่งมาก เวลากลับมาที่เชตวันคนแห่แหนห้อมล้อมกันมาเต็มเลย ผู้เจ้านั่งอยู่ที่เชตวันสงบเงียบๆอยู่กับพระอานนท์ กลายเป็นอึกทึกคึกโครมทั้งวัดเลย
อืมค่ะ
ก็เลยถามอานนท์ว่าเกิดอะไรกันขึ้นเสียงเอะอะ โวยวายเหมือนชาวประมงแย่งปลากันเต็มวัดไปหมดใช่ไหม
สอบลงแย่งกลับค่ะ
อ่า นั้นพระอานนท์ก็บอกว่าข่าวว่าภารทวาชะเนี่ยปลดบาทฆ่าเศรษฐีลงจากยอดไม้ แล้วเหาะเวียนไปสามรอบที่กรุงราชคฤห์ พระเจ้าก็เลย สั่ง ประชุมสงฆ์แล้วก็เรียกภารทวาชะมานี่ทันที นี่พระอรหันต์ ถามว่าภารทวาชะเนี่ยสบายใจไหมที่มีคนติดตามเป็นร้อยเป็นพันเดินมานะคนติดตามมาเต็มไปหมดน่ะใช่ไหม
อืม ค่ะ
ก็ไม่แฮปปี้เหมือนกัน และมาถึงใกล้พระเจ้าแล้วเอ๊ะพวกนี้ยังไม่ไปสักทีนะเริ่มยุ่งแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่า หรือพระอานนท์ก็จะสงสัยแล้วก็ถามพระเจ้าว่า เอ๊ะทำไมลาภสักการะเสียงเยินยอเป็นอันตรายแก่พระอรหันต์ได้ยังไงในเมื่อพระอรหันต์ไม่มีทุกข์แล้ว พระตถาคตจึงบอกว่า เราไม่ได้บอกว่าเป็นอันตรายต่อเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่กลับกำเริบของท่านนะ
ค่ะ
เราบอกว่าเป็นอันตรายต่อการอยู่เป็นสุขในทิฏฐธรรมของท่าน ท่านจะอยู่ไม่เป็นสุข จะมีแต่คนมาเข้ามาหามารบกวนมาปรึกษามาจีปาถาเยอะแยะเลยท่านจะหาเวลาที่ไหนที่จะประกอบสุขวิหารธรรม
นี่
ใช่ไหม
ท่านอาจารย์กำลังพูดถึงในครั้งพุทธกาล
ในครั้งพุทธ
แต่ดิฉันก็สังเกตนะคะว่าในประเทศไทยเนี่ยครูบาอาจารย์หมายถึงพระสงฆ์ถ้าหากว่าเกิดความเชื่อว่ามีคุณอันใหญ่คือเหมือนกับว่าเนี่ยเป็นพระสงฆ์ที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
อ่าฮะ อ่าฮะ อือฮึ อ่าฮะ
ก็จะมีคนไปหาเยอะๆอย่างนี้ทั้งนั้นเลยนะคะ
อือฮึอือฮึ
เข้าข่ายนี้เลยหรือเปล่าคะ
ก็คล้ายๆกัน อ่าอ่า
เพราะฉะนั้น ให้เราให้เรารู้แล้วทีนี้คนที่รู้แล้วว่าถ้าเป็นเช่นนี้เรามีหน้าที่ช่วยพระอรหันต์ให้อยู่สบายขึ้นไหมคะ
อ๋อ
เราไม่ต้องไปหาอะไรเงี้ยหรือเปล่าคะให้อยู่บ้าน
อ๋อ
ค่ะ
อ่าแล้วแต่เหตุปัจจัยเหมือนกับพุทธเจ้าบอกว่า มีความจำเป็นอะไรที่เธอจะต้องติดตามตถาคต
อ๋อเคยถามเหรอคะ
มาติดตามทำไมเนี่ยไม่ต้องติดตาม เว้นแต่เธออะไรต้องการทราบธรรมอันเป็นโลกุตระว่าเฉพาะด้วยเรื่องสุญญตานั้นติดตาม นั้นการติดตามการเข้าไปหาต้องมีเหตุมีผลในการติดตามหรือเข้าไปหา ไม่ใช่เออนึกอยากเข้าไปหาก็
อยากไปชมบารมีกันท่านคะ
แค่นั้นนะไม่พอไม่พอ
ก็เป็นความเชื่อถูกไหมคะว่าก็ได้ไปกราบพระที่เราเชื่อว่าท่านน่าจะเป็นพระอริยะและจะได้บุญมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ประโยชน์น้อยประโยชน์น้อย ก็ดีอย่างหนึ่ง ซึ่งพระเจ้าก็บอกว่าแม้แต่จะต้องพกห่อเสบียงเดินทางไปไกลแสนไกลนับด้วยยศยศก็ยังคุ้มค่าที่จะไป
อ๋อค่ะ
แต่ความคุ้มค่านั้น มัน เหนือกว่าการที่ได้ไปพบเห็นกราบไหว้หรือเลื่อมใส แค่เลื่อมใสโยมไปสู่สุคติโลกสวรรค์ แต่ถ้าโยมได้ฟังธรรม โยมหลุดพ้น
อ๋อเลื่อมใสนี่ก็ได้ไปสวรรค์แล้วเหรอคะ
ได้ไปสวรรค์แล้ว
อ๋อค่ะแต่ถ้าได้ฟังธรรมเนี่ย มากยิ่งกว่า
น่ะหลุดพ้น
ดังนั้นท่านกำลังจะบอกว่าการไปพบ พระสงฆ์ซึ่งท่านทั้งหลายเชื่อว่าเชื่อโดยตัวเองถูกไหมคะ
อ่าฮะ
ว่าเป็นพระที่ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบหรืออาจบางคนอาจจะเข้าใจว่าเป็นพระอรหันต์ไปเลยด้วยตัวของคนที่ไปหาเนี่ยนะคะ
อือฮึ อ่าฮะอ่าฮะ
ไปให้เกิดประโยชน์ให้ไปถามธรรมะ
ถูกต้อง
ที่จะไปสู่มรรคผลนิพพาน
ใช่
นะคะเพราะไม่เช่นนั้นแล้ว แม้กระทั่งพระอรหันต์ ลาภสักการะเสียงเยินยอยังเป็นของแสลงเลย
อือฮึ
นะคะถ้าเทียบกับอันนี้พระอรหันต์นี่ถือเป็นสุดยอดของบุคคลแล้วนะคะดิฉันว่าเพราะว่ายังไงก็เรียกว่าไปถึงปลายทางของสิ่งที่ควรจะไปถึงตามคำสอนของพระพุทธองค์แต่ถ้าอย่างคนเราธรรมดาธรรมดาเนี่ยลาภสักการะเยินยอเนี่ยถือว่าเป็นพิษภัย
อ่าฮะ
ได้อย่างนั้นไหมคะมากขนาดนั้น
เออ เป็นได้ถ้าเราอยู่กับมันไม่เป็น เราจะเกิดความโลภ เออ โยมลองดูคนรวยเนี่ยคือรวยไม่พอสักที
ก็
ถ้าเคยคิดว่า มีสิบล้านแล้วจะพอพอมีแล้วก็เอ้ยไม่พอนะ
ค่ะ
เออพอมีร้อยล้านแล้วจะพอพอมีร้อยล้านก็ มันมีโครงการจะทำโน่นทำนี่จะต้องเก็บไว้ส่วนหนึ่งจะต้องทำอย่างนี้สรุปแล้วไม่พออีกละแต่จะต้องขยับไปอีกขยับไปอีกมัน ถ้าเราไม่คุมไว้ดีๆมันจะเกิดความโลภ
อืม
มันจะโลภไปเรื่อยโลภไปเรื่อยโลภไปเรื่อย และเป็นเหตุให้เกิดความไม่พอ พุทธเจ้าจึงบอกตัณหาเนี่ยมันไม่เคยมีพอเลย
เพราะฉะนั้นทีนี้เราสมมุติดิฉันเป็นคนรวยเนี่ยกำลังจะสมมุติว่าเราน่าจะคิดยังไงนะคะเราก็น่าจะคิดว่า
อ่า
เรารวยเนี่ยเรามั่นใจในตัวเราเองว่าถ้าเรารวยแล้วเราจะแจกจ่ายนะ โอ้ยเราจะให้ทานคนนั้นคนนี้อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็บางคนก็ทำนะคะดิฉันเห็นว่าเขาก็อยากให้ความรวยเนี่ยอยู่ในมือเขาเขาอยากจะเป็นคนแจกจ่าย
อ่าฮะ อือฮึ ใช่
สิ่งเหล่านั้นเอง
ใช่ ใช่
คิดอย่างนี้ถูกไหมคะยังเป็นเหยื่อของความโลภอยู่ไหมคะ
ก็คิดได้ แต่เหตุปัจจัยของการได้มา แล้วต้องทำให้เกิดการเบียดเบียนไหมล่ะ ถ้าต้องทำให้เกิดการเบียดเบียนก็ไม่ต้องกระเสือกกระสนขนาดนั้นไง เพราะมันจะเกิดภัยมากกว่าประโยชน์เกิดโทษมากกว่าประโยชน์ ใช่ไหม
เพราะถ้าเราพิจารณาดูดีๆดูเหมือนกับว่า ดิฉันว่าคนส่วนใหญ่คิดอย่างนี้นะคะ
อือฮึ
ว่าคนรวยเนี่ยมีโอกาสทำบุญทำดีมากกว่าคนที่รวยน้อยอะค่ะหรือว่าจนนะคะ
อือฮึ อือฮึ มีโอกาสแต่บางคนก็ทำบางคนก็ไม่ทำนะ มันไม่ใช่ว่าคนรวยจะทำทั้งหมด แล้วก็ถามว่าแค่ไหนถึงตัวเองคิดว่ารวยแล้วจะทำ มันก็คิดไม่เท่ากันอีก
เข้าใจคะแล้วทีนี้สมมุติมาตรฐานคนรวยหรือคนมีสตังค์ทั่วๆไปทำอยู่เนี่ยถือว่า
ใช่ไหม
เขาทำดีพอแล้วหรือยังเช่นก็อาจจะไปทำบุญบริจาคทาน ตามวัดวานะคะ ในทุกประเภทที่ทำได้ด้วย
อือฮึ
กับการบูชา เรื่อยมาจนถึงเทพด้วยซ้ำแล้วก็แจกจ่ายให้กับลูกน้องลูกน้องเราทุกคนต้องกินดีอยู่ดี
อือฮึ อือฮึ
มีฐานะระดับหนึ่ง
อ่า
นะคะถือว่า คนรวยท่านนั้นนี่ดิฉันกำลังจะบอกคนรวยใครรวยต้องฟังดีๆนะคะว่าที่ทำอยู่นะพอหรือยัง <laughs> ทำดีพอหรือยังคะ
ก็ ตรงนี้เนี่ย ความพอของความรวยเนี่ยมัน มันอยู่ที่จิตใจของคนนั้นเลยว่าเราจะพอตรงไหนอ่ะ มันหาเกณฑ์ความพอไม่ได้หรอกใช่ไหม ถ้าคนรู้คนนั้นรู้สึกว่าอ่ะแค่นี้เราพอละ เพราะคนไม่มีอะไรเลยเนี่ยมีสักล้านหนึ่งฉันพอละ ใช่ไหมเพราะเขาเป็นอยู่เนี่ยเดือนไม่กี่พัน
ค่ะ
ใช่ไหมโอ้มีล้านนี่เขาใช้ไปได้ทั้งชีวิตแล้วอย่างเนี้ยอ่าแต่ถ้าคนเคยใช้เยอะๆมันมองล้านนี่มันมันใช้ไม่พอแล้วนะอ่ามันต้องมีสัก ยี่สิบสามสิบล้าน
ค่ะ
แต่ถ้าคนเคยมีบริษัทบริวารมากวันนี้มันยังไม่รวยนี่มันต้องสักร้อยล้านมันถึงจะพอถึงจะดูแลคุ้มครองอะไรได้ใช่ไหม โยมเกิดมาเป็นลูกคนรวย ธุรกิจเป็นร้อยล้าน โยมจะฝันมีเงินล้านสองล้านมันไม่ได้แล้วมันต้องฝันมีเงินหลายร้อยล้านเพื่อคุ้มครองธุรกิจตนเองให้อยู่รอดปลอดภัยลูกน้องให้อยู่รอดปลอดภัยได้ นั่นอันนี้ก็คืออยู่ที่เหตุปัจจัยแต่ละคน ว่าอยู่ที่ความพอของตัวเองขนาดไหน และความ ความรู้สึกในการละความตระหนี่แล้วก็แบ่งปัน ใช่ไหม เพราะฉะนั้นตรงนี้นี่เป็นคุณธรรมของโสดาบันอย่างหนึ่งด้วยเหมือนกัน
การละความตระหนี่
การละความตระหนี่ อาวุโสโตโต้เพิ่งไปเจอ
อ๋อ
อ่า เป็น คุณธรรมความเป็นพระโสดาบัน อ่าที่พระองค์ตรัสกับ ช่างไม้ ซึ่งในนี้เนี่ยยังไม่ได้มีใน
ยังไม่มีในหนังสือ
ในหนังสือคู่มือโสดาบันเล่มนี้
อ๋อค่ะ
อ่า
ขออนุญาตถือมาโชว์นะคะ
ได้ นะ
ท่านผู้ชมคะเล่มนี้นะคะ
อันนี้คู่มือโสดาบันนี่สี่สิบกว่านัยยะ นี่คือรวบรวมจากห้าเล่มจากพระโอษฐ์นี้ แต่ที่ท่านหามาเนี่ยท่านหาจากตัวบาลีสยามรัฐตรงนี้
ค่ะ
อาวุโสไพบูลย์หาได้เจอหนึ่งพระสูตร
อ๋อค่ะ
อาวุโสโต้หาได้เจออีกสองพระสูตร นะรวมตอนนี้เป็นสามพระสูตรเดี๋ยวเราจะเอา เสริมเข้าไปในภาคผนวกของโสดาบันนี้
อ๋อที่ว่า
ใน ในส่วนที่สอดคล้องกับเรื่องที่พูดนี้ก็คือ เรื่องของการให้ทานและการละความตระหนี่ แล้วบวกกับการมีความเลื่อมใสอันหยั่งลงมั่น ไม่หวั่นไหวในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์สามอย่างนี้บวกกับเป็นผู้ มีจิตใจปราศจากความตระหนี่ยินดีให้ทาน เป็นผู้ควรแก่การขอมีฝ่ามือชุ่มด้วยการให้เป็นคนยินดีในการให้การจำแนกทาน ให้พยากรณ์ตนและตนนั้นว่าเป็นโสดาบันแล้ว
อืม ให้ทานทุกประเภทไม่จำเป็นว่าจะต้องทำบุญกับ
ให้ทาน ใช่
พระศาสนา
ใช่ใช่
นะคะก็ให้พยากรณ์ได้แปลว่า เนี่ยค่ะท่านผู้ชมอาจจะ ยังไม่เข้าใจคือที่นี่นะคะวัดนาป่าพงกับคณะสงฆ์นำโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลตลอดจนสหธรรมิกเขาเรียกอย่างนี้ป่ะคะที่สนใจ
อือฮึ
ในพุทธวจนะจากพระโอษฐ์เช่นเดียวกันนอกเหนือจากจะเผยแผ่แล้วก็ต้องสืบค้นใหม่ด้วย
อ่าฮะ
เพื่อให้ได้พบคำสอนของพระพุทธองค์ที่รอบด้านมากยิ่งขึ้น
ใช่
นะคะและนี่ก็เป็นผลงานที่ก้าวหน้าไปอีกส่วนหนึ่งของเรื่องของการเป็นพระโสดาบันซึ่งพระโสดาบันก็คือพระอริยบุคคลเบื้องต้นมีอยู่สี่ลำดับก่อนที่จะหลุดพ้นนิพพานเลยนะคะอันนี้เป็นเบื้องต้นเราทุกคนเป็นได้
เป็นได้
ค่ะ เมื่อกี้ถามด้านคนรวยไปแล้ว งั้นทุกแทนคนรวยนะคะ
อ่าฮะ
<laughs> คิดว่าคนรวยเนี่ยถ้าคุณรวยเป็นหมื่นล้านแสนล้านเนี่ย จะทานอาหารแต่ละมื้อคงต้องคิดมากนะคะว่าจะทานเท่าไหร่ถึงจะใช้เงินหมด
อ่าฮะ อืม
คนส่วนใหญ่ของประเทศเป็นคนจน
อืม
คงจะต้องถามเผื่อคนจนสักหน่อยหนึ่ง
อืม
ว่าทีนี้คนจนเนี่ย ก็ อาจจะไม่มีหลักเสียงสรรเสริญเยินยอมากเท่าคนอื่นใช่ไหมคะแล้วก็ลาภก็มักจะน้อยกว่าคนอื่นด้วย
อ่าฮะ
มันก็ดูเป็นความทุกข์อีกแบบหนึ่ง ทำยังไงถึงจะพ้นจากความทุกข์อะไรแบบนี้ไปได้แล้วก็มีโอกาสอย่างกับคนอื่นเขาบ้าง
อ่าฮะ ทำสมาธิ ทำสมาธิให้มาก อย่างน้อยเราก็จะไม่ทุกข์ใจกระวนกระวายกับความจนที่มีอยู่ และเรากำลังพยายามจะสร้างเหตุปัจจัย ให้หนีจากความจนนี้ไปได้ และเหตุปัจจัยที่จะส่งผลให้ในปัจจุบัน และเป็นไปตามที่เราปรารถนาก็คือการทำสมาธิ
ค่ะ
สมาสมาธิแปดระดับตั้งแต่ปฐมฌาน ทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานถึงเนวสัญญานาสัญญายตนะ อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นเหตุให้ ได้มาซึ่งความปรารถนาเป็นเหตุให้ได้มาซึ่งเอกลาภปัจจัย
นะคะ
เราก็ใช้ชีวิตของเรานั่นแหละ แบบเดิมนั่นแหละแต่บวกการทำสมาธิไปด้วย
แล้วก็ไม่ต้องไปปฏิเสธต้องปฏิเสธโอ๊ยไม่เอาลาภสักการะเสียงเยินยอเพราะมันแสบเผ็ดมากพระอรหันต์ยังเดือดร้อนจากสิ่งเหล่านี้เลยเราต้องปฏิเสธไหมคะ
อ่าฮะ ก็ถ้าเรามุ่งตรงพระอรหันต์ อย่างเดียวเนี่ยแล้วก็ปล่อยไปตามเหตุปัจจัย ถึงโยมจะปฏิเสธแต่ถ้าโยมเคยสร้างเหตุมามันจะเข้ามาเอง และเมื่อมันเข้ามาเองแล้วเราจะปฏิบัติต่อ ลาภสักการะเสียงเดียวนั้นอย่างไรก็พระเจ้าก็วางไว้อีกเหมือนกัน
ค่ะ